เจริญพร ท่านนายแพทย์สมรส คงละไม นายแพทย์สาขาเวชศาสตร์ฟื้นฟู อาตมาภาพพระครูวีระสัทธาธรรม เจ้าวัดวัดสุนีสัทธาธรรม ตำบลพิมพา อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ได้รับการรักษาฝังเข็ม เกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าเสื่อมและลดไขมันจากคุณหมอ ผลการรักษาของคุณหมอนั้นทำให้อาตมามีอาการดีขึ้น น้ำหนักจากเดิม 84 กิโลเศษๆ ถึงวันนี้เหลือ 77 กิโลเศษๆ ในระยะ 4 สัปดาห์ ก็ขออนุโมทนาสาธุการในการรักษาของคุณหมอ ให้คุณหมอมีความเจริญในหน้าที่การงาน เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วยในโรคต่างๆ ซึ่งการฝังเข็มนั้นก็สามารถในเรื่องลดความอ้วน ลดไขมัน ป้องกันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ป้องกันเป็นหัวการเป็นโรคหัวใจต่างๆ ถือว่าคุณหมอนั้นได้ใช้วิชาความรู้ความสามารถในการช่วยเหลือคนป่วย อีกทั้งได้ช่วยเหลือดูแลพระศาสนา คือช่วยเหลืออาตมาให้พ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วยในครั้งนี้